เลย
แสดงว่าเพิ่นก็ไม่ได้นอนแล้ววะ เพิ่นหาจอบแต่รถจอด
ไปมาดูไปมาดู ไปเอา ดึงมา ว้าย
ตื่นแล้วครับ มาครับ ที่รักของคุณแม่
วันนี้ก็เตรียมข้าวเตรียมของนะคะนี่นะคะนคร จะเอาแผงโซลาร์เซลล์ไปด้วยนะคะ แล้วก็อุป
อ่อน
แล้วก็อุปกรณ์หลายๆอย่างนะคะ ไปประกอบไฟแสงแผงโซลาร์เซลล์นะคะ พัดลมเอาไปอยู่บ่
เนี่ยไป
พัดลมไม่ได้เอาไป
เราจะต้องหุ้ม
ผ้าห่มมุ้งหมอน
ที่มันจำเป็นเนี่ย
ของใช้ที่จำเป็น เราต้องรื้อเอานี้ด้วย ไปประกอบอยู่ที่โน่น
มึงเอาหมอนนี่กะ ติ๊กแตนเอาไปโพนี่
ไปรักษาเป็นเป็นหมอหมอพื้นบ้านเนาะแต่มีความสามารถ ช่วยให้คน พ้นทุกข์มาหลายคนอยู่นะอันนี้ คนที่ไปรักษาเนี่ย ตอนนี้คนที่เขาให้ไปอยู่ด้วยก็คือ แม่เขาไม่สบาย ตอนนี้ก็เดินได้เลย เขาก็ยังอยากอยากช่วยอยากเข้าไป
เขาอุบัติเหตุเหมือนกันบ่
เขาไม่รู้เป็นอะไรเขาเดินไม่ได้มาสามสี่เดือนห้าเดือน แป๊บเดียวก็เดินได้เนาะ
นั่น อันนั้น มัน
ไปสามปีไม่ใช่สามสามปี เขาเดินไม่ได้อยู่สามปี
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็ เข้าห้องน้ำเองได้อะไรเองได้ ครับผม เนี่ยเราก็อยากไป ลองดูเผื่อมีโอกาสกำมือได้เนาะ ถ้ากำมือได้ก็โอเค
มีความหวังไหม
มีความหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะกำได้ เท่าที่ฟังมาแล้วก็
นั่งได้ไหม
คุยกับคุณหมอ นั่งได้ถ้ามีที่พิง
แล้วละบ่ เตรียมของแล้วละบ่
น้องได้เขาเอาหมอนนี่แล้วเลยน้องกันนะ หมอนมาห่อนเอา
เอาตะกร้านะคะเสื้อผ้าไปก็ผ้าห่มมุ้งหมอนนะคะ
กล้าเราไปชักหลุนมาห่อนเอาหมอนนั่นเลย
เอาหมอนนั้นเลยไป
นี่ถ้าเราเอาหมอนผสม
อันหมอนมาเปลี่ยนสมมาแล้วมาในประดา
นี่นะอันนี้แล้ว
ชิเลอร์
หมอนได้เปาะหน่อยได้ขาวขาว
อืม
อันนั้นเราห้องไม่เอาไปหรอกกระตาน่ะนะเอาไปบ่
อืม
เออเอาชื่อ
แล้วมันได้นี่ได้ได้มุ้งได้ผ้าห่ม
เออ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 